สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแกงส้มนะคะ แกงส้มดอกแคผักรวมนะคะ แกงส้มดอกแคเนี่ยเขาจะไว้ส่วนใหญ่นะคะ เขาจะกินตอนจะเปลี่ยนฤดูนะ เขาเรียกว่าแก้ไข้หัวลมอะค่ะ คือจะเปลี่ยนจากตอนนี้ก็จะของเราก็จะเปลี่ยนจากหนาวเป็นร้อนนะคะ นี่เขาจะนิยมกินกันนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะ จะมีดอกแค มีกุ้ง นี่ก็จะเป็นใบหม่อนนะคะ ใบหม่อนอ่อนๆ ถั่วฝักยาว มะละกอ นี่ก็จะเป็นส่วนน้ำพริกนะ ก็จะมีพริก กระเทียม หัวหอม แล้วก็กระชาย ตะไคร้นะคะ วันนี้จะแกงใส่ปลากระป๋องนะคะ จะมีน้ำมะขามเปียก อันนี้จะใส่กวางตุ้งดอกนิดนึงนะคะ แกงส้มเนี่ยมีผักอะไรก็ใส่ได้นะคะ รวมๆเข้าไป อันนี้พี่หอมจะไม่โขกนะ น้ำพริกนะ พี่หอมจะปั่นเอานะ ตอนนี้ก็จะเอากระชายนะคะ แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็พริกนะ พริกนี่ก็ตามก็แล้วแต่นะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนึง แต่บ้านพี่หอมชอบกินเผ็ดนะ ก็จะเป็นหัวกระเทียม นี่ก็จะเป็นหอมนะคะ เอาไปหั่นนิดนึง เดี๋ยวเครื่องปั่นจะได้ทำงานเบาๆนะคะ เติมน้ำลงไป ปิดฝานะ พี่หอมจะไม่ปั่นให้ดูนะคะ เพราะว่ามันจะเสียงดังนะ พี่หอมจะเปลี่ยนเครื่องปั่นนะ เครื่องปั่นเครื่องนี้มันไม่ดีเลย โอเคนะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เทใส่หม้อเลย ปั่นออกมาประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวพี่หอมเติมน้ำเข้าไปนะคะ นี่จะเป็นกะปินะคะ เดี๋ยวพี่หอมจะเอากะปิละลายน้ำนะคะ <coughs> ฉุนอะจะเอาละลายน้ำ นี่นะคะ เอากะปิละลายน้ำแล้วก็จะมาใส่ จริงๆแล้วใครจะไป เอาไปปั่นลงไปในเครื่องก็ได้นะ เติมน้ำนะคะ นี่ก็ปลากระป๋องนะ เดี๋ยวพี่หอมจะ เนี่ย เอาใส่ถ้วยนะคะ มาละลายในเนี้ย ใส่พี่หอมจะใส่กระป๋องเดียวแค่นี้ก็พอ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็จะใส่ผักสุกยากลงไปก่อนนะคะ หัวไชเท้านะ เมื่อกี้พี่หอมรถมาขายหน้าบ้านเนี่ยพี่หอมก็เลยซื้อผักมาเพิ่มนะคะ แกงส้มเนี่ยเราก็จะใส่ผักที่มันสุกยากลงก่อนนะคะ ก็จะเป็นใบหม่อนนะคะ เราก็จะรอให้เขาเดือดสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ให้ผักกวางตุ้งกับหัวไชเท้าเขาประมาณนี้นะคะ เราก็จะ เอาถั่วใส่นะ ถั่วนี่เขาจะสุกง่ายกว่าพวกผักกวางตุ้งหัวไชเท้านะคะ แล้วก็มะละกอ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราจะมาปรุงรสกันนะคะ น้ำปลานะคะ จะใส่น้ำปลา น้ำตาลทรายนะคะ วันนี้พี่หอมไม่มีน้ำตาล มะพร้าว น้ำตาลปี๊บนะ มันแกงส้มเนี่ยต้องให้ผักเขานิ่มจริงๆนะคะ ไม่งั้นเขาจะแข็งนะ จะแข็งแล้วก็จะไม่อร่อยเลย กินไม่อร่อยเลย พอเราเติมความเปรี้ยวลงไปนะ ถ้าอย่างหัวไชเท้าเนี่ย แข็งๆนะคะ ผักแข็งๆก็จะไม่อร่อยนะ เดี๋ยวเมื่อกี้ใส่น้ำปลากับใส่น้ำตาลนะ เดี๋ยวพี่หอมขอชิมนิดนึง จะได้กะถูกว่าจะได้เติมมะขามเปียกประมาณเท่าไหร่ เผ็ดนำเลย เดี๋ยวขอเติมน้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ วันนี้เราเอาทัพพีนึงเลย ใส่น้ำตาลไปอีกช้อนหนึ่ง ผงชูรสนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา ต่อไปจะจะใส่ดอกแคนะ ดอกแคก็ผ่าหลังนะคะ เนี่ย เราก็จะเอาเส้นที่ข้างในนี้ออกนะ มันจะมีเส้นอยู่ เส้นที่พอเขาโตไปแล้วอ่ะเขาจะเป็นเม็ดนะคะ ถ้าเราไม่เอาออกก็จะขมนะ เนี่ย เนี่ย นี่คือที่เราเอาออกนะ ดอกแคนี่เขาสุกง่ายนะ เราใส่สุดท้ายเลย ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ปรุงรสนี่ก็แล้วแต่นะ ใครชอบเปรี้ยว ชอบรสไหนก็เติมเอาเองนะคะ พอใส่มะขามไปนะคะ สีเขาจะเข้มขึ้นนะ สีจะสวยขึ้นเนี่ย เพราะว่าผักเขาจะเหลืองนะคะ น้ำพริกแกงก็จะสีสดขึ้น สีแดงขึ้นนะคะ เดี๋ยวพี่หอมชิมอีกรอบนึงนะ เพราะว่าใส่มะขามลงไปแล้วนะคะ อืม โอเคแล้วค่ะ กลมกล่อม จากนั้นจะใส่กุ้งลงไปเลยนะ กุ้งนี่พี่หอมไม่แกะนะ แกงส้มเนี่ย ถ้าใส่กุ้งลงไป ถ้าเราแกะจะเขาจะเละนะ ถ้าอุ่นไปอุ่นมาเนี่ย แต่ถ้าเราไม่แกะเนี่ย เขามันมีทั้งเปลือก เปลือกเขาอยู่นะคะ มันมีเปลือกเขาอยู่นะ เขาก็จะไม่เละ โอเคนะคะ ใส่กุ้งลงไปแป๊บนึง เราก็ปิดไฟได้แล้วนะคะ เพราะว่ากุ้งเขาสุกง่ายนะคะ ค่ะ มาตักพร้อมเสิร์ฟกันนะคะ เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แกงส้มดอกแคผักรวมกุ้งสดนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ